นะวันนี้ เปิดถ้ำให้ทามันดูหน่อยลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์เหลนนู่นแหละ <laughs> แล้วก็หมู่คณะได้ชมเป็นกลุ่มแรกของถ้ำสิงห์ ที่วัดร่องขุ่นมาดูว่ามันเด็ดยังไง ข้างในนี่สุดยอด บอกไว้เลย อ่าเข้ามาเข้ามาชมกัน มันมาก ที่ยังไม่เสร็จนะ ปีหน้าถึงจะเปิดน่าจะมกรา ปลายๆนะ มีเสียงด้วย มีแสงด้วยมีประติมากรรมเต็มไปหมดเลยงดงาม รอบทิศรอบทาง นะเข้าได้แค่สิบนาทีแต่ละคนนะ แล้วต้องเข้าคิวด้วยเข้าคิวในการเข้าชมด้วย อันนี้ระดับโลกนะต้องการเป็นถ้ำที่ ศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกใช้เวลาสร้างมาทั้งหมดเกือบหกปีแล้ว อ่ะค่อยๆตามมาดู นะ มันสุดยอดบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดฮ่าฮ่า นะเพลงเพลงอะไรก็จะน้อมทำให้น่ากลัว นะ น่ากลัวแล้วผ่านเข้าไปก็ไปสู่พุทธภูมินะ เนี่ยเราจะเห็นมันโอ้โห ประติมากรรมแต่ละชิ้นนี่ ใช้เวลานะเรื่องโควิดผีของอียิปต์ผีของฝรั่งผีของไทยแฟนตาซีหน่อยๆนะเป็นศิลปะที่แฟนแฟนตาซีหน่อยๆลึกลับลี้ลับน่ากลัว นะแต่แฝงไปด้วยความสนุกสนาน หลากหลายรูปแบบโอ้โหดูนี่ประตูที่จะออกไปสู่พระนิพพาน นี่ประตูแห่งขุมนรกเรากำลังจะพ้นนรกไปสู่พระนิพพาน นี่ก็เป็น พุทธภูมิเลยเป็นพระพุทธเจ้า สวยไหมออกมาจากความอึดอัดมาสู่ความโล่งสบายใจ นี่ก็มีเพลงนี่เพลงหลายเพลงนะเพลงสวด อ่ะ อ่ะพอแล้วปิดเป็นความลับก่อนพอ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 